ฝนที่ตกอย่างหนักต่อนเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนมาจนถึงเช้าวันนี้สันเขาหลายแห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงรายไม่สามารถอุ้มน้ําไว้ได้ค่ะและได้ทําให้น้ําหลากลงมาตามลําน้ําและลําห้วยเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อําเภอเวียงชัยและอํเา,าเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะที่บ้านหัวฝายทุ่งยัง้ง บ้านหัวฝายตำบลผางามอำเภอเวียงชัยจัังวหดเชียงรายรวมไปถึงอีกกว่า10บหมู่บ้านในตำบลแม่เป่าอำเภอพญาเมงรายหลายจุดระดับน้ำยังท่วมสูง30-70เซนมบางจุดอยู่ในที่ลุ่มก็สูงกว่า1เมตรเหตุการณ์น้ำไหลเชี่ยวกรากผ่านหมู่บ้านทําให้มีผู้ประสบภัยหลายคนนะคะที่ได้บันทึกภาพรวมถึงแชร์ข้อมูลไปตามสื่อสังคมออนไลน์ขอความช่วยเหลือชาวบ้านบางส่วนอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย บางส่วนขนย้ายทรัพย์สินไปไว้บนที่สูงลดความเสียหายนายชรินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายสั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์กรปกครอง,อง,รองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ประสบภยัยเร่งจัดกำลังเข้าพื้นที่ให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนสถานการณ์ยังไม่น่าไว้ใจเนื่องจากว่าในพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกลงมาต่อเนื่องนะคะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักอาจจะทําให้เกิดน้ําท่วมฉับพลันน้ําป่าไหลหลากและดินโคลนถลม่มรวมไปถึงอาจจะมีพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ําไหลผ่านสําหรับภาคเหนือในวันนี้จะมีฝนตกร้อยละ70ของพื้นที่ค่ะ